วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปกินกุ้งแม่น้ำยักษ์ทอดเกลือหัวมันเยิ้มแล้วก็ซีฟู้ดรสเด็ดริมแม่น้ำบางปะกงกันค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเขาเปิดมา 16 ปีแล้ว ใครที่มาไหว้วัดหลวงพ่อโสธรนะคะ ต้องแวะมากินร้านนี้เลย ซึ่งร้านนะคะมีชื่อว่าเอกเขนกค่ะ อยู่ซอยเลียบข้างๆสะพานทางด้านซ้ายมือนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่ 10โมงครึ่งจนถึง5ทุ่มครึ่งบรรยากาศเป็นแบบริมน้ำชิลๆแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเมนูแรกที่แพรสั่งนะคะ แพรจัดเป็นกุ้งแม่น้ำทอดเกลือค่ะ วันนี้จัดเป็นแบบ 3 ตัว 1.2 โลนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ 1,680 บาท สามารถหารกันได้สบายๆเลยค่ะ ซึ่งที่ร้านนะคะ เขาก็จะเอากุ้งแม่น้ำตัวใหญ่นะคะ มาตัดแต่งเสร็จแล้วก็เอามาทอดในน้ำมันค่ะ แล้วก็ปรุงรสต่างๆนะคะ รสชาติเขาจะมีความเค็มๆนัวๆ ซึ่งตัวนี้นะคะ เขาก็จะราดน้ำมันทอดกุ้งไว้ข้างบนด้วย อยากจะบอกว่าน้ำมันตัวเนี้ยคือทีเด็ดเลยค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะ แพรจัดข้าวสวยมา 1 โถค่ะ อันนี้โถละ 100 นะคะ ได้มาค่อนข้างเยอะเลย ข้าวนุ่มดี จากนั้นนะคะก็ตักกุ้งโปะลงไปราดน้ำมันทอดกุ้งนะคะ เสร็จแล้วก็ตักมันกุ้งราดบนข้าวสวย ตามด้วยน้ำจิ้มพริกกระเทียมโขลกแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ปกติกุ้งทอดเกลือเขาจะให้น้ำจิ้มพริกกระเทียมโขลกมากินคู่กันด้วยค่ะ ส่วนตัวกุ้งนะคะแพรจะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปแบบนี้นะคะ ซึ่งชอบตรงที่ร้านเขาทอดออกมาได้กุ้งไม่เหนียว เนื้อกุ้งมีความกรอบความเด้งนะคะ กัดได้เต็มปากเต็มคำเลยค่ะ ส่วนน้ำมันที่เหลือนะคะ แนะนำให้ราดลงไปบนข้าวชุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็โปะเนื้อกุ้งราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแค่นี้ก็ฟินแล้วค่ะทุกคน ส่วนจานต่อมานะคะ เป็นกรรเชียงปูไซส์จัมโบ้นึ่ง อันนี้นะคะขายอยู่ที่ขีดละ 400 จานนี้นะคะทั้งหมด 3 ขีด เนื้อปูกรรเชียงนะคะ คือสดหวานกินคู่กับน้ำจิ้มคือเข้ากันเลยค่ะ เมนูต่อมานะคะ เป็นหอยเชลล์กับไข่ปลาเรียวเซียวผัดฉ่าจานนี้ 450 ซึ่งไข่ปลาเรียวเซียวของที่ร้านนะคะ เม็ดค่อนข้างใหญ่เลยค่ะทุกคน แล้วตัวผัดฉ่าของที่ร้านนะคะเขาจะใช้เป็นใบยี่หร่าสดใส่ลงไปผัดแบบนี้ด้วยนะคะ รสชาติคือมีความจัดจ้านแล้วหอยเชลล์เขานะคะ ผัดออกมาได้ดีเลยค่ะ ตัวไม่หดเนื้อมีความนุ่มเด้งนะคะ ซึ่งถ้าใครชอบผัดฉ่ารสจัดๆแพรแนะนำให้เอามากินคู่กับข้าวสวยแบบนี้เลยค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็จัดเป็นเมนูน้ำๆมาบ้างนะคะ วันนี้แพรสั่งเป็นต้มโคล้งปลาสลิดผักหวาน อันนี้อยู่ที่หม้อ 180 นะคะ ปลาสลิดแล่มาเนื้อชิ้นใหญ่ดีค่ะ รสชาติน้ำต้มโคล้งมีความแซ่บจัดจ้านแบบไม่เผ็ดมากจนเกินไป เมนูต่อมานะคะ แพรสั่งเป็นหอยแมลงภู่ผัดพริกสดค่ะ จานนี้ 250 หอยแมลงภู่แกะเปลือกให้พร้อมทานเลยนะคะ แล้วเนื้อเขาค่อนข้างชิ้นใหญ่ค่ะทุกคน ที่ร้านเขาก็จะมาคั่วกับพริกขี้หนูสดแบบนี้นะคะ รสชาติมีความเผ็ดกำลังดี แนะนำให้ตักพริกกินคู่กับข้าวแล้วก็ตัวหอยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วใครมาแปดริ้วนะคะ แพรแนะนำให้ลองสั่งเมนูปลาช่อนเลยค่ะ วันนี้แพรจัดเป็นปลาช่อนเอกเขนกมาจานนี้ 390 ตักเนื้อปลาขึ้นมาได้เป็นก้อนๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนของหวานนะคะ แพรจัดเป็นบิงซูสับปะรดชุดนี้ 259 ซึ่งที่ร้านนะคะทำออกมาได้หน้าตาตรงปกมากเลยค่ะ เขาจะมีนมข้นหวานมาให้ราดด้วยนะคะ ส่วนผลไม้จะมีแตงโม สับปะรด แล้วก็แคนตาลูปซึ่งตัวบิงซูเขานะคะจะเป็นรสนมหวานๆนะคะ ตัดกันดีกับตัวผลไม้ที่มีรสชาติอมเปรี้ยวยกเว้นตัวแตงโมที่มีความหวานฉ่ำนะคะ ซึ่งมื้อนี้นะคะจบไปไม่ถึง 5,000 ค่ะ ใครไปฉะเชิงเทราลองแวะไปทานกันดูนะคะ